บ่มีไผกล้าไปหาปูหาปลาแถวนั้นดอกครับ มันเป็นวังของเพิ่น วังหยังล่ะพ่อใหญ่ ก็วังพญานาคนั่นเด้ มหัศจรรย์ลำน้ำมูล พญาทะนะมูลนาคราช พญานาคแห่งลุ่มแม่น้ำมูล วัดป่าปากโดม ตำบลโพไซ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี นาคอาศัยอยู่ใต้ดินหรือบาดาล คนโบราณเชื่อว่า เมื่อบนสวรรค์มีเทพอาศัยอยู่ ลึกลงไปใต้พื้นโลก ก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่า ที่ที่นาคอยู่นั้น ลึกลงไปใต้ดินหนึ่งโยชน์หรือ สิบหก กิโลเมตร มีปราสาทราชวังที่วิจิตรพิสดารไม่แพ้สวรรค์ที่มีอยู่ถึงเจ็ดชั้น เรียงซ้อนๆกัน ชั้นสูงๆก็จะมีความสุขเหมือนสวรรค์ และที่วัดป่าปากโดมก็เช่นกัน พระอาจารย์โกแห่งวัดปากโดม ได้เล่าตำนานของพญานาคราช ทะนะมูลนาคราชไว้ว่า ณ พื้นป่าริมแม่น้ำมูลแห่งนี้ สมัยก่อนเป็นพื้นป่าที่รกรากมาก พระอาจารย์โกได้มาธุดงค์และนั่งกรรมฐาน พระอาจารย์โกเป็นพระวิปัสสนาสายกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่น และมีครูบาอาจารย์ใหญ่คือหลวงปู่เหลื่อมแห่งวัดโสภา จังหวัดอุบลราชธานี พระอาจารย์โกเป็นพระหนุ่มที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย มีกายวิปัสสนาและกรรมฐานอย่างเคร่งครัด พระอาจารย์ได้เล่าว่า เมื่อครั้งมาถึงสถานที่แห่งนี้ ก็ได้นั่งวิปัสสนากรรมฐาน และกำหนดจิตตั้งอธิษฐานว่า ถ้าสถานที่แห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตหรือเฝ้าปกป้องดูแลคุ้มครองอยู่ ก็ขอให้ข้าพเจ้านิมิตเห็นสิ่งที่ดีงาม ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ใหญ่ หรือแสงสว่างนำทางไปสู่พระนิพพานด้วยเถิด แต่ถ้าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่อยู่ไม่ได้ หรือมีสิ่งที่ไม่ดีอาศัยอยู่ที่บริเวณนี้ ก็ขอให้นิมิตเห็นเสือร้าย หรือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตัวข้าพเจ้าด้วยเถิด ณ ขณะนั้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบสอง พระอาจารย์โก ก็ได้นิมิตเห็นแสงสว่าง และเห็นครูบาอาจารย์ใหญ่ โดยบอกว่า ตามข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้าจะพาไปกราบพระใหญ่ พระอาจารย์โกได้เดินลงไป และได้นิมิตเห็นหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา นั่งเจริญภาวนาสมาธิอยู่ ในนิมิตปรากฏว่า เห็นเป็นแสงสว่างอร่ามงาม ดุจแก้วประทีปมาให้เห็นในดวงจิตดวงใจ จึงออกจากการเจริญวิปัสสนาสมาธิ จึงได้รู้แจ้งแล้วว่า ณ ป่าแห่งนี้ ในอนาคตภายหน้าจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม และเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เคารพของชนชาวบ้านทั้งหลายในบริเวณนี้ พระอาจารย์เล่าต่อไปว่า พระอาจารย์ได้ปวารณาตน ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ข้าพเจ้าขอเจริญสมาธิเป็นเวลาสามเดือน หากข้าพเจ้าทำไม่ได้ จะไม่ขออยู่ณสถานที่แห่งนี้ พระอาจารย์โกได้นั่งสมาธิเจริญภาวนา โดยการนั่งขัดสมาธิเป็นเวลาสามเดือนอยู่ริมแม่น้ำมูล พระอาจารย์โกเล่าว่าขณะที่นั่งสมาธิเจริญภาวนานั้น แต่ละคืนแต่ละวัน ก็ได้นิมิตเห็นงูใหญ่งูน้อยหลายตัว วนเวียนแวะเวียนมาหาท่าน โดยในนิมิตจะเห็นเป็นงูตัวสีดำ ใหญ่บ้างน้อยบ้าง ตามแต่นิมิตจะเห็น และพระอาจารย์โกก็ได้นิมิตเห็น งูตัวหนึ่งเลื้อยมาพันรอบตักที่ท่านกำลังนั่งเจริญภาวนาอยู่ จึงรู้ในจิตแล้วว่า พระอาจารย์โกจะเจอสิ่งไม่ดี หรือมีมารมายั่วยุนั่นเอง และหลังจากนั้นพอรุ่งเช้ามา ก็มีหญิงสาวสองนาง ได้พายเรือมาจากอีกฝั่งของแม่น้ำมูลเพื่อมาตักบาตร หล่อนทั้งสองได้เที่ยวมาตักบาตรกับพระอาจารย์โกใส่บาตรทุกเช้า โดยพระอาจารย์โกก็ไม่ได้ถามไถ่ก็นึกว่าเป็นชาวบ้านหญิงสาวณบริเวณแถวนั้น กาลเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า หญิงสาวสองนางนั้นก็เริ่มมาตักบาตรกับพระอาจารย์โกบ่อยขึ้น และได้พบปะหน้าตา บางครั้งไม่มีญาติโยมมาตักบาตร ก็มีเพียงหญิงสาวสองนางนั้นมาตักบาตรกับพระอาจารย์โก และเป็นครั้งแรกที่พระอาจารย์โกถามไถ่หญิงสาวสองคนนั้น พระอาจารย์ได้ถามว่า พวกเจ้าก็มาใส่บาตรกันทุกมื้อ บ้านเฮือนพากันอยู่ไสล่ะ หญิงสาวสองนางตอบว่า อยู่ไม่ไกลหรอกพระอาจารย์ อยู่บริเวณแถวๆรอบๆวัดพระอาจารย์นี่แหละ โอ้ยบ่ไกลไสข้อยก็เห็นแต่ซุ่มเจ้า มาแต่ฟังผุ่นทุกมื้อพายเรือกันมาทุกมื้อ หญิงสาวสองนางมองหน้ากัน แล้วก็ตอบแบบซักเซ้าเย้ายั่วพระอาจารย์ว่า พระอาจารย์เจ้าคะ พอดีที่บ้านหนู พ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้ว อยู่บ้านคนเดียวกับน้องสาวคนนี้ พระอาจารย์สึกไปอยู่กับพวกหนูไหมคะ หญิงสาวถามด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เย้ายั่วไปด้วยเสน่ห์ราคะ พระอาจารย์โก รู้แจ้งเห็นในนิมิตแล้วว่า งูสีดำที่นิมิตเห็นนั้นคือ พญานาคที่อาจมารองใจท่านก็เป็นได้ พระอาจารย์โกยิ้มกลิบแล้วตอบไปว่า โอ้ยอาตมาไปไสบ่ได้ดอก เพิ่นให้มาอยู่นี่ ให้มาสร้างมาเฮ็ด อยู่กับวัดกับวานี่ละ พวกเจ้าก็หาคนอื่นไปอยู่ก็แล้วกัน หญิงสาวสองนางยิ้ม แล้วก็กราบลาพระอาจารย์ไป โดยได้ลงเรือจากฝั่งแม่น้ำมูลวัด แล้วก็พายไป พระอาจารย์โกมองตามหลังไป พลันสายตาเรือลำน้อยนั้นก็ไปกลางหลังน้ำมูล จู่ๆเรือลำนั้นกับหญิงสาวสองคนก็หายวับไปกับตา เป็นที่น่าอัศจรรย์และขนลุกเป็นอย่างมาก พระอาจารย์โกเล่าต่อไปว่า ครั้งเมื่อรู้ในจิตแล้วว่า สิ่งที่นาคราชสองตนนั้น มาบอกให้ตัวเองสึก เป็นเหมือนมารที่มาบอกว่า ถ้าข้าพเจ้าจำพรรษาหรืออยู่ที่วัดนี้ไม่ได้ ข้าพเจ้าก็จะไม่มีบุญบวช หรืออาจจะมีเพศภัยเกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าก็เป็นได้ หลังจากนั้นมา เรื่องพญานาคหรือหญิงสาวสองคนนั้น ก็ไม่มาปรากฏเห็นที่วัดนี้อีกเลย จนกระทั่งผ่านไป สองถึงสาม พรรษา เรื่องที่ว่า ลึกลับหรือน่าค้นหานั้น ณ วัดแห่งนี้ยังมีอยู่มากมาย พระอาจารย์เล่าไว้ว่า ในพรรษาหนึ่ง พระอาจารย์ได้ล้มป่วย เป็นไข้หวัดใหญ่ นอนอาพาธอยู่ในศาลา คือในสมัยนั้น พระอาจารย์ยังไม่เป็นที่รู้จักของญาติโยมมากนัก บางวันก็ได้ฉันข้าวบ้าง บางวันก็ไม่ได้ฉัน โดยในวัดก็เป็นป่ารกทึบ ไปมาค่อนข้างลำบาก ติดกับริมมูลซะด้วย และสถานที่แห่งนั้นชาวบ้านก็ล่ำลือกันว่าไม่กล้ามาหาปูหาปลาแถวบริเวณริมมูลฝั่งนั้นหรอก เพราะเป็นวังของพญานาคนั่นเอง พระอาจารย์โกล้มป่วยด้วยไข้หวัดใหญ่ และในวันนั้นอยู่ๆ พระอาจารย์โกก็ได้ยินเสียงขลุกขลัก ด้วยความที่ไม่สบาย จึงได้ค่อยๆลุกขึ้นและก็ลืมตาไปดู เห็นเป็นงูสีดำตัวใหญ่ พันเกี่ยวกันอยู่ พระอาจารย์โกคิดแล้วว่าคงเป็นงูป่าหรืองูธรรมชาติ ที่เข้ามาหาหนูหรือหาอะไรกิน แต่งูตัวนั้นไม่ให้เห็นหัวโดยพันขดแล้วก็ซ่อนหัวไว้ และหลังจากนั้นพระอาจารย์โกก็บอกพระที่อยู่ในวัด และญาติโยมที่ยังเหลืออยู่ในวัด บอกว่าให้มาไล่งูให้ไปหน่อย พระอาจารย์บอกว่า ที่ที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และเคารพของพระพุทธศาสนา เจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉาน เจ้าจะมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ งูตัวนั้นยิ่งพูดก็ยิ่งขด พระอาจารย์รูปอื่นใช้ไม้แหย่ ทำยังไงงูตัวนั้นก็ไม่ยอมไป จนพระอาจารย์โกได้ตั้งนิมิตในจิตแล้วว่า ถ้าเจ้าไม่ใช่งูธรรมดา เป็นงูพิเศษ หรือมีฤทธิเดชบารมี เจ้าจงบอกข้ามาว่าเจ้าเป็นใคร อยู่ๆงูตัวนั้นก็ค่อยๆชูหัวขึ้น กลายเป็นงูจงอางตัวใหญ่ มีหงอนบนหัวสีแดง ทำให้ญาติโยมและพระอาจารย์ จนต้องขนลุกและถอยห่างออก และพระอาจารย์ก็ใช้นิมิตบอกในจิตว่า ถ้าท่านเป็นนาคราช ท่านก็จงไปเถิด เราหายป่วยแล้ว เราไม่ได้เป็นอะไรมาก พอตั้งจิตอธิษฐานเสร็จ งูตัวนั้นก็ค่อยๆเลื้อยลงไปในแม่น้ำมูล หายวับไปในน้ำ เสียงลงน้ำดังตุ้มตาม พระอาจารย์และพระสหธรรมิกและญาติโยม พากันวิ่งตามลงไปแม่น้ำมูล เพื่อจะไปดูงูตัวใหญ่ ปรากฏว่างูตัวนั้นก็ไม่ขึ้นมาอีกเลย ปกติถ้าเป็นงูธรรมดาเวลามุดน้ำ ถ้ารอจนประมาณหนึ่งแล้ว ก็จะโงหัวขึ้นมา หลังจากนั้นพองูลงไปในน้ำเสร็จ วันต่อมาพระอาจารย์โกก็หายจากอาการไข้ป่วยอย่างน่าอัศจรรย์ใจ จนเป็นที่น่าประหลาดใจแล้วว่า นาคราชตนนั้นขึ้นมารักษาท่านให้ และต่อมาพระอาจารย์ก็ได้นิมิตในฝัน เห็นว่า นาคราชขึ้นมาบอกกับท่านว่า ถ้าพระอาจารย์มีอะไรให้พวกเราช่วย พวกเราจะช่วยพระอาจารย์เต็มที่ พวกเราอยู่ไม่ไกลจากพระอาจารย์หรอก พระอาจารย์โกยังได้บอกอีกว่าพญานาคนั้น เวลาเขาไปในเขตของเขานะ ถ้าเขาไปในถ้ำนะ เขาจะกลายเป็นคนเลยได้ แต่ถ้าออกมาจากถ้ำหรือวังนะ สิกลายเป็นงูใหญ่ อาจารย์ไปเห็นมาแล้ว นี่เป็นคำบอกเล่าจากปากของพระอาจารย์โก พระอาจารย์ได้พูดต่อไปว่า ในวันหนึ่ง พระอาจารย์ก็ได้นั่งเจริญสมาธิภาวนาตามปกติ อยู่ๆ งูสองตนสีดำก็ขึ้นมาจากแม่น้ำมูล แล้วก็พันเกี้ยวเลื้อยไปมา อย่างไม่เกรงกลัวพระอาจารย์แต่อย่างใด พระอาจารย์เจริญในนิมิตแล้วว่า งูตัวนี้คือนาคราช แล้วนาคราชสองตนนี้จึงได้นิมิตบอกพระอาจารย์ว่า ข้าพเจ้าชื่อพิมเสนนาคราช และนาคนาคราชสองพี่น้อง อาจารย์โกจึงได้รู้ทันทีว่า นาคสองตนนี้ คือนาคที่เป็นหญิงสาวที่เคยมาตักบาตรหรือเปล่า หรืออาจจะแปลงกายมาก็เป็นได้ และต่อมาพระอาจารย์โกก็อยากรู้ว่านาคราชนี้มีจริงอยู่หรือเปล่า จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้านาคราชมีจริง ณ ที่แห่งนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าได้พบได้เห็นสักครั้งสักคราเถิด หลังจากอธิษฐานจบนั้น พระอาจารย์โกยืนอยู่ริมแม่น้ำมูล ก็พบเต่าสองตัวขนาดใหญ่ ขานขึ้นมาจากริมน้ำมูล ก็คือนาคราชที่แปลงกายมานั่นเอง ด้วยความมาในกายหยาบกลัวพระอาจารย์จะตกใจเอาถ้ามาในกายงู พระอาจารย์โกได้รู้ทันที จึงเป็นที่รู้แน่แล้วว่า ณ สถานที่แห่งนี้มีวังนาคราชอาศัยอยู่ หลังจากนั้นพระอาจารย์ก็ได้สร้างถาวรวัตถุ คือพระพุทธรูปสององค์ และได้สร้างพญานาครูปปั้น นำหางลงไปแม่น้ำมูล และล่าสุด อาจารย์โกได้นิมิตเห็น เจ้าของเมืองบาดาลแม่น้ำมูลอยู่ในนั้น เขามาบอกกับพระอาจารย์ว่า ข้าพเจ้าคือพญาทะนะมูลนาคราช เป็นพญานาคผู้ปกครองแห่งลุ่มแม่น้ำมูลแห่งนี้ ถ้าพระอาจารย์ต้องการให้ข้าพเจ้าช่วยเหลืออะไร ก็บอกมาได้เลย ข้าพเจ้าพร้อมไพร่พล จะมาช่วยเหลือตามกำลังบุญเต็มที่ ข้าพเจ้าศรัทธาและเคารพในตัวพระอาจารย์โกอย่างมาก นาคราช ทะนะมูลนาคราชได้เอ่ยปาก เป็นนิมิตเห็นเป็นงูใหญ่ อาจารย์โกจึงได้สร้างรูปปั้นนาคราชที่ได้เห็นในวัดป่าปากโดม จนเป็นที่ตั้งประดิษฐานแห่งองค์นาคราชที่น่าเคารพยำเกรง จนถึงปัจจุบัน และล่าสุดงานบวงสรวงพญานาคราช ทะนะมูลนาคราช ก็เกิดเหตุอัศจรรย์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนที่นิมิตเห็นก่อนจะมางานโดยไม่ได้ตั้งตัว และเกิดเหตุอัศจรรย์ในลำน้ำมูล คือขณะทำพิธีก็มีเหตุการณ์น้ำสั่นสะเทือนหวั่นไหวไปทั่วแม่น้ำมูล และประชาชนหลายคนได้ถ่ายภาพขณะทำพิธี ติดเป็นบั้งไฟพญานาคบ้าง แสงสีเขียวบ้าง และยังมีงูสองตน ได้มาเฝ้าที่ต้นไม้ตลอดจนการทำพิธีจนเสร็จจึงเลื้อยหนี และเป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก สำหรับวัดป่าปากโดม และกระผม รายการพญานาคได้ไปสัมผัสกับตัวมาแล้วครับ ว่าสถานที่นี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และน่าขนลุกเป็นอย่างมากครับ พอเวลาเข้าไปในวัด อากาศในวัดนี้ จะเป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่ง คือมีกลิ่นอายแห่งความศักดิ์สิทธิ์ น่ายำเกรง และมีองค์นาคราช คือพญาทะนะมูลนาคราช ตั้งสง่างาม ดูน่าเกรงขามยำเกรงมากครับ ส่วนพระอาจารย์โกก็ได้เล่าเรื่องราวของพญานาคให้ทางรายการได้ฟังไว้มากมายนะครับ และทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณ พระอาจารย์โกแห่งวัดป่าปากโดมเป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้ให้เรื่องราวและเรื่องอัศจรรย์เกี่ยวกับพญานาคมาไว้ณที่นี้ด้วย และขอให้บุญบารมี ปู่พญาทะนะมูลนาคราช ช่วยปกป้องคุ้มครอง ลูกหลานนาคราชทุกท่าน จงประสบความสำเร็จในชีวิต อย่าได้เจ็บ อย่าได้ไข้ อย่าได้จน จงมีความสุขความเจริญในกายและใจทุกการทุกเมื่อเถิดครับ วันนี้รายการพญานาคก็ขอแนะนำสถานที่ ที่สายยานนาคราช น่าไปกราบไหว้บูชา คือวัดป่าปากโดม ตำบลโพไซ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดที่ติดริมมูล เป็นสถานที่ที่น่าเคารพมากครับ กับผมเชื่อเหลือเกินครับ ว่านาคราชที่นั่นมีจริง วันนี้รายการพญานาค ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม